สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆคงเห็นบ้านหลังนี้อยู่ในโลกโซเชียล น่าจะผ่านตาบ้างอะถ้าใครไม่ได้ติดตามหรือว่ายังไง เป็นบ้านของเสี่ยตี๋พัทยา
ครับสวัสดีครับ
นะครับ เสี่ยตี๋พัทยาเนี่ยเขาอยู่จังหวัดเดียวกันกับผมนะ แต่คนละอำเภอ
อำเภอห่างไกลกันมาก
แต่ว่าซ้ำซ้ำคนละจังหวัดห่างกันประมาณเก้าสิบโล ก็เลยบ่ค่อยได้ไปมาหาสู่กันปานไหนเพราะมันไกลตรงนี้ก็ดีมนไปพอ
ใช่ครับ
ไปเรื่อยไปเรื่อย
ไปเรื่อยไปเรื่อย
เออ
เพราะว่าเขาชอบไปปราสาทไงปราสาทแต่เมืองทมที่เป็นข่าวเนี่ยเออไปหาเด็ก
อ๋อ เห็นไปบ่อยเห็นไปบ่อยเห็นไปบ่อย
หาเด็กแถวนั้นอ่ะมูลค่าต้นไม้ที่ปลูกในเฮือนเนี่ยในบ้านเนี่ยประมาณเท่าไหร่
เดากันได้ไหม
ถ้าถ้าขอเดาก่อนได้ไหม
ครับเดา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 
มานพว่าเท่าไหร่
สองแสนห้า
ถ้าคนซื้อต้นไม้จะรู้ว่าเยอะกว่านั้น
เออ
คันไอเดาบ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตอนนี้มีอยู่ประมาณสิบต้นเอาเฉพาะต้นใหญ่ๆนะผมให้ประมาณหกแสน
หกแสนเลยเหรอมันแพงขนาดนั้นเลยเหรออาจารย์
ต้นไม้แพงครับ
พอเถา
สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้คือพ่อพี่เอื้องประมาณเท่าไหร่
บ่ถึงสองแสน
บ่ถึงสองแสนมันต้องมีทีมาว่าเป็นยังที่จะบ่ถึงสองแสนใช่ไหม
อันนี้เขาเจ้าของต้นไม้
เออ
อ่ะจริงๆอ่ะต้นเนี้ยต้นพยอมเนี่ย
ใหญ่มากต้นพยอมใหญ่มาก
พยอมริมนาน้องเข้าเมืองฟ้ามาแล้วสามปีต้นเนี้ยถ้าขายกันจริงๆถ้าเราติดนะถ้าเราเลี้ยงแล้วมันติดต้นนี้ประมาณเจ็ดแปดหมื่นได้ก็คือมันมันอยู่ที่ความสวย
ยังยังต่ำเลย แมนครับอยู่ที่ความสวยด้วยอยู่อยู่ที่ฟอร์มมันด้วยใช่หรืออาจจะมีแสนก็เป็นไปได้
อ่าอยู่ที่ความสวยอยู่ที่ฟอร์มมันด้วย ถ้าถ้าใบมันขึ้นมาแล้วมันจะเห็นความสวยของมัน
ใช่มันจะเป็นพุ่ม
แต่นี่ตีเอามาเท่าไหร่ขุดมาเองเล่นบ่เห็นเห็นในคลิปอยู่
แม่นะครับมันร่วมกันอะไรหลายต้นมันก็เลยบอกไม่ได้ว่าต้นนี้เท่าไหร่
พี่เห็นตีขุดมา
ยืนไกลหลุดเฟรมอ่ะ
พี่เห็นตีขุดมาเนี่ยหกต้นเนี่ยถ้าเท่าที่พี่ไปดูในร้านนะอย่างเช่นต้นจบกโคตรใหญ่เลย
อู้ใหญ่จริง
อันนี้
ต้นนี้ต้อง
ใหญ่จริงใหญ่
ล่าสุดเลย
ใหญ่จริง
ต้นนี้ต้องมีแปดเก้าหมื่นอาจจะแพงกว่านั้น
แต่ถ้าไกลกว่านั้นเป็นแสนกว่าครับ
อยู่ที่ระยะการขน
ระยะทางส่งอีกระยะทางการขนอีกใช่
ระยะทางการขนแต่เนี้ยแบบไปขุดเอง
แมนแมนแมน
นี่คือวัดดวงนะ
เออ
วัดดวงว่าจะเกิดหรือไม่เกิด
ว่าจะเกิดหรือไม่เกิดว่าจะ
แมน
เออ
ติดหรือไม่ติดแต่ไอ้ต้นนั้นน่ะ
อ๋อ
เสียวแทนอยู่นะ ต้น
เพราะใบยังไม่ออกใช่ไหม
ใช่ต้นบางมีเสียวแทน
มันต้องบอกน้ำตาน้ำตาเลยนะ
อ่า ใช่แต่ต้นเนี้ยรอดแล้ว
รอดแล้ว
ต้นจบกนี่รอดแล้ว
ใบขึ้นเต็มเลยดกกำลังดก
อ่าต้นนี้ก็น่าจะรอดแล้วใบขึ้นแล้ว
ใช่ครับใบโป่งแล้ว
ต้นบางมีต้นนี้รอดแล้วพยอมก็น่าจะรอดแล้วเพราะเพราะมีใบแล้ว
ใบเริ่มใหญ่แล้ว
เริ่มมีใบแล้ว
แต่ก็ยังต้องต้องลุ้นกันต่อทำแอ่งให้มันหน่อยนะตี
แองคืออะไรแอง
ท่อไหม
ภาษาอ้าวภาษาไทยโบเมนโบแอ่ง กับภาษาไทยอยู่นะมีท่ออยู่เขามีท่อหายใจให้มันอยู่
ผมว่าบ้านนี้หลังจากมีต้นไม้สวยแล้วยังมีเรื่องเกี่ยวกับอาถรรพ์อาจารย์
อ๋อพี่กองกอยบอก
ผีกองกอย อันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมข้องใจมานานอ่ะไอ้ผีกองกอยมันเป็นยังไงกันนะ
เดี๋ยว ไม่ไม่นักข่าวที่มาโทรหาพี่แหละพอเบอร์เสียจี
อ่ะ
จะมาจะมาทำข่าวพี่กองกอย
นี่คนแรกของมาเต็มบ้านเลย
เอ้า
แกก็เลยโรยแป้งปรากฏว่ารอยเท้าข้างเดียวเขาบอกผีกองกอยแน่ๆ
นักข่าวกับปัญญาอ่อนมึงเป็นผีกองกอย
ไม่
มูลค่าของที่เนี้ยตีมีกี่ไร่
ห้าไร่สองงานครับ
รวมตรงนี้ด้วยใช่ไหม
แมนแมน
แล้วก็ที่ข้างๆ
แมนแมน
แต่ว่าที่เขาสวยมากเลยนะ
อืม
ใช่ไหมติดถนนใหญ่เนาะเรียบยาวเลยเนาะ
ติดถนน อ่าชอบตรงที่ว่าเขาไม่ได้ทำกำแพงทำแค่พื้นที่ทำบ้านแล้ว
แมนครับ
ตอนแต่ก่อนอ่ะต้นไม้มันน้อยเรายังรู้สึกว่าอุ้ยตี
ยังโล่งอยู่
อ่ะยังบอกตัวเนาะหาต้นไม้มาเพิ่มเลยต้นนี้มันยังเบิ่งโล่งไปหน่อย
อืม
มันยังดูร้อนๆอยู่
แมนแมนแมน
อืม
คอยดูถ้าต้นไม้พวกนี้มันติดจริงนะบ้านหลังนี้จะบรรยากาศ
น่าอยู่กว่าเดิม
อืมเย็นดีนะ
น่าอยู่
แมนแมน
เย็นเย็น
อืม
บรรยากาศดีนะอยู่แต่ว่าพี่แนะนำนะอันนี้แนะนำเฉยๆนะคือแล้วแต่ความชอบมันแหละริมรั้วนะพี่อยากให้ปลูกไอ้ไทรเกาหลี เพราะไทรเกาหลีมันจะแน่น
เป็นพุ่มหนาเนาะ
อ่ามันจะเป็นพุ่มหนาไอ้พวกนี้มันไม่หนา
อืม
อืม
พวกนี้มันมันก็งามในแบบของมัน
ครับ
แต่ว่าขับเป็นไทรเกาหลีมันสิเป็นกำแพงดีกว่าอ่า
อ๋อ
การเป็นไทรเกาหลีเด้อ นี่เห็นไหมว่ามันยังมีที่วางให้ปลูกไทรเกาหลีอยู่
แมนแมนแมนลงยังไง
อืม ที่ว่างเยอะ
ไล่ปลูกไทรเกาหลีแล้วมันสีเขียวสบายตา
เป็นต้นไม้นิยมเอายังไงไทรเกาหลีแมนแมนแมนคนปลูกเยอะ
อ่า
ไปดูโรงรถดีกว่าปะ
หมดแล้ว
ลงรถนี่ก็สวยนะ
อ่ะฮะ
ไหนไหน
ลงรถนี่หมดเท่าไหร่เนี่ยเห็นตอนนั้นบอกว่าหมดไม่ถึงสองแสนใช่ไหม
ไม่ถึงไม่ถึงแสนแสนกว่า
ถือว่าถูกมากนะ
สวยเลย
ใช่คุ้มคุ้มเป็น
เนาะ
เราพูดตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวเราอินเสิร์ตเหมือนเดิม
อืม
เออใช่ใช่ใช่
มึงทำคลิปกระจอกมากกูบอกเลย ฮะมึงไม่ถึงเกินพี่ไอ้มัน
อ่า
อ่อนหัด
อ่อนหัด
อ่อนหัดของพี่ยืนคุยตรงนี้ไอ้ที่คุยเนี่ยคือมีภาพแทรกตลอดนะ
อืม
คุณรู้จักศรีธนญชัยไหม
อ่า
รู้จักศรีธนญชัยไหม
เออ
ศรีธนญชัยกับชาติมาเกิด
อ่อนอ่อนอ่อน
อ่อนอ่อน
ยืนอยู่ตรงนี้จะเอาภาพเขามาใส่ให้
ชอบ background เปลี่ยน background บ้างก็ได้แหม
ไม่เป็นไรก็ภาพมันจะแทรกอยู่ตลอดเวลาที่เราคุยเนี่ย
เออมันก็วืบวับ
ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
เออใช่
วืบวับขึ้น
นะ
มันจะเป็นต้นไม้
ใช่ใช่
เออ
ต้นนั้นเราชี้ใส่ต้นนั้นต้นนั้นมันจะมีต้นไม้ต้นนั้นเข้ามาเพื่อให้
เออ เออ
เอฟ ซี เขาเข้าใจ
อืม
you know โง่เหรอวะ
โอ้ อะไรวะทำไมอ่อนจังวะ
ทำไมมันกระจอกอย่างนี้เนี่ย
ฮะ
เออ
ทำไมอ่อนอย่างนี้ด้านหลังมีสระว่ายน้ำเนี่ยเห็นสระว่ายน้ำแล้วขึ้นนะ
หัวหน้าเผ่า
เอ้ยเนี่ยเนี่ย
ไม่ได้ขึ้นนะวืบขึ้น
สระว่ายน้ำขึ้นแล้วนะ
smooth smooth เลยนะ
เออ ด้านหลังมีสระว่ายน้ำแล้วก็เลี้ยงปลาขึ้นมาแล้วเนี่ยเนี่ยพูดอยู่เนี่ยขึ้นมาแล้วสระว่ายน้ำขึ้นมาแล้ว
เออคือ
อ่า
เออแค่นั้นเอง
งงเลยงงเลย
เออนี่เห็นอ้อมบ้านแล้วนะ
ฮะ
รู้สัดส่วนอ้อมบ้านแล้วนะเห็นไหม
ครับ
นี่คือเขาทำคลิปเป็นเขาเก๋าไม่จำเป็นต้องไปเดินเก๋าแล้ว
อ่า เกาเกมอ่ะ
อ่ะนี่คือบ้านของเศรษฐีพัทยามูลค่าประมาณจากบาทบ่ต้องตัว เอฟ ซี เด้อรวมราคาที่ด้วย
อืม
รวมทุกอย่างถมทีโอ้โหแต่ถมสูงมากแล้วเงินเขาไม่ได้หมดไปกับบ้านนะหมดไปกับกำแพง
<laughs>
กำแพงสามรอบสี่รอบนะเพราะว่าดินมันบ่แน่น
สามรอบ
แมนครับ
อืม
พอดินไม่แน่นเสร็จปุ๊บเนี่ย
สุด ทำแบบผิดรูปแบบเป็นการก่ออิฐบล็อกขึ้นมาเอาแทนที่มันจะเป็นกำแพงกั้นดินที่สำเร็จรูปนั่นแหละ
อืม
อ่าจริงๆมันต้องเป็นการตอกเสาเข็มเสร็จวางคานแล้วก็กรอกกรอกปูนเข้าไป
ใช่คนในพื้นที่ แมนแมนแมน
ดินลักษณะนี้แผ่นเอามาอยู่แล้วก็ทำเหล็กเส้นขึ้นมา
อืมอืม
ชี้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 แล้วก็มัดลวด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 ยาวๆ
แมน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 เออ
ก็กรอกปูนลงไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่แน่นเลยความหนาก็อยู่ประมาณนี้
อืมเดี๋ยวนั้นอยู่เลย แต่ต้องใช้งบเยอะหน่อย
มันใช้เงินเยอะ
อืม
อ่าแต่นี่ก็เหมือน <laughs> สรุปใช้เงินเยอะเหมือนเดิม
เยอะเหมือนเดิมเลยสองเท่า
อ่ะโอเคจักบาท ประมาณ
ก็ประมาณกลมๆเจ็ดล้านครับ
กลมๆเจ็ดล้าน
เจ็ดล้าน
แมนครับ
อืม
อ่ะผมการันตีว่าถึงนะเพราะว่าสร้างมาเยอะสร้างนู่นสร้างนี่มาทั้งมาหลายปีเนี่ยรู้ว่าถึง
อืม แมนครับ
ถึงแน่นอน เจ็ดเจ็ดล้านเนี่ยประมาณเจ็ดล้านในสายตาก็มองว่าประมาณเจ็ดล้าน
ดราม่าอีกแล้ว เอ้ยมึงอดด้วย มึงจะไปดราม่าได้ไหมวะ
โอ้ไอพวกที่ดราม่านั่นคือ
เออ
เพื่อนถามหรือเพื่อนเพื่อนอยากหูนะครับ
พวกรู้ไม่จริงนะ เราเข้าไปอ่านคอมเมนต์ไอ้พวกไหนที่มันดราม่าบางครั้งเนี่ยเข้าเข้าตัวเขาเนาะ
ครับ
ยี่สิบล้านนี่สิโอ้มึงไว้บ้านหลังนี้ไม่ถึงสองล้านหรอกมันก็พูดเกิน ไอ้กูกูพูดยี่สิบล้านไอ้กูพูดเล่น
เนี่ย แม่
เออ
แค่ที่ก็สองล้านแล้ว
เออ
บ้านอีกถมดินอีก
จริงๆที่ตรงเนี้ยเขาบอกว่าสองล้านเนี่ยผมให้แพงกว่านั้นด้วยซ้ำ
เออ
ให้ราคาที่ขึ้นด้วย
อ๋อ
ที่เนี้ยมันสวย
ติดถนน
มันเป็นสี่เหลี่ยมสวยมากติดถนนดำ
ตอนนู้นเลยใช่ไหม
ใช่
ยาวไปหมดหมดเลยครับ
มันไม่เบี้ยวมันโบเบี้ยวเลย
ตรงอย่างเดียวเลยสี่เหลี่ยมตรงมาสิ
คือเป็นที่ที่สวยมากแต่ตีเขาซื้อมาเกือบสองล้าน
เออ
ถือว่าซื้อได้ถูกมาก
เนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะ
ล้านล้านแปด
ใช่ ใช่
ถือว่าถูกนะ
โอ้โห
ถูกมาก
ก็กดราคา
บ้านหนึ่งหนึ่งล้านนะ
นะอ่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณเสี่ยตี๋พัทยากับน้องชายหัวหน้าเผ่าหรือว่าชื่อเล่นชื่อมานพ
ครับผม สวัสดีครับ นพ
นะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ